แจ้งเตือน ประชาชนโปรดระวังโรคไข้เลือดออกในช่วงหน้าฝนนี้กับการเพิ่มเติมของแหล่งเพาะพันธุ์ยุงลายทำให้มีผู้ป่วยจากโรคนี้เพิ่มขึ้นอย่างรุนแรงการป้องกันเป็นสิ่งสำคัญมาก จึงมีการเตือนประชาชนให้ยึดหลัก 3 เก็บป้องกัน 3 โรค ซึ่งเป็นคำแนะนำที่สำคัญมากในการป้องกันโรคไข้เลือดออก และเพื่อความปลอดภัยของตัวเอง เก็บบ้านให้ปลอดโปร่งทำให้บ้านของเราไม่เป็นที่พักของยุงลายการเก็บขยะและกำจัดแหล่งเพาะพันธุ์ยุงเป็นสิ่งสำคัญ จึงต้องเก็บขยะอย่างสม่ำเสมอกำจัดแหล่งน้ำที่ยุงลายอาจจะวางไข่หากมีฝาภาชนะก็ควรปิดให้มิดชิดเพื่อป้องกันการวางไข่ของยุงลาย เก็บน้ำให้ปิดฝาการเก็บน้ำในภาชนะที่มีฝาหรือใช้ฝาปิดน้ำเป็นสิ่งสำคัญเพื่อป้องกันการวางไข่ของยุงลายหากไม่มีฝาก็ควรเปลี่ยนน้ำบ่อยๆหรือเทน้ำทิ้งเพื่อป้องกันการเพาะพันธุ์ของยุงลาย โดยการป้องกันนี้จะช่วยป้องกัน 3 โรคคือโรคไข้เลือดออกที่เป็นโรคที่รุนแรงและอาจเสียชีวิตได้ตามด้วยโรคไข้ปวดข้อยุงลายและโรคติดเชื้อไวรัสซิกาที่อาจเกิดผลข้างเคียงที่รุนแรง นายแพทย์ทวีชัยวิษณุโยธินผู้อำนวยการสำนักงานป้องกันควบคุมโรคที่ 9 นครราชสีมากล่าวว่ายุงลายเป็นพาหะนำโรคไข้เลือดออกทำให้ผู้ป่วยมีไข้สูงเฉียบพลันเกิน 39-40 องศาเซลเซียสประมาณ 2-7 วันพร้อมกับอาการปวดศีรษะปวดเมื่อยตามตัวหน้าแดงอาจมีจุดแดงเล็กๆขึ้นตามลำตัวแขนขาอาจมีอาการคลื่นไส้อาเจียนปวดท้องและเบื่ออาหารซึ่งส่วนใหญ่ไม่ไอหรือไม่มีน้ำมูก แต่ที่นี้ก็มีเรื่องที่เป็นเพียงความเชื่อของบางคนว่าอาการไข้เลือดออกอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงในอาการในช่วงหลังจากไข้ลดลงซึ่งต้องระมัดระวังเพิ่มเติมเพราะอาจเกิดภาวะช็อกและเสียชีวิตได้ สถานการณ์โรคไข้เลือดออกในประเทศไทยตั้งแต่วันที่ 1 มกราคมถึง 9 ตุลาคม 2568 พบว่ามีผู้ป่วยสะสมจำนวน 46,750 รายซึ่งอัตราป่วยเป็น 70.76 ต่อประชากรแสนคนมีผู้เสียชีวิต 39 รายซึ่งเป็นจำนวนที่สูงมาก ในเขตสุขภาพที่ 9 ตั้งแต่วันที่ 1 มกราคมถึง 10 ตุลาคม 2568 มีผู้ป่วยสะสมจำนวน 4,585 รายอัตราป่วยเป็น 69.48 ต่อประชากรแสนคนมีผู้เสียชีวิต 4 รายซึ่งจังหวัดที่มีผู้ป่วยมากที่สุดคือจังหวัดนครราชสีมาและจังหวัดสุรินทร์ กลุ่มอายุที่ป่วยมากที่สุดคือ 10-14 ปีรองลงมาคือ 5-9 ปีและ 15-24 ปีซึ่งเป็นกลุ่มอายุที่ต้องระวังมาก นายแพทย์ทวีชัยวิษณุโยธินกล่าวต่อไปว่าการป้องกันเป็นสิ่งสำคัญจึงต้องป้องกันตัวเองไม่ให้ถูกยุงลายกัดทานยากันยุงหรือสวมเสื้อผ้ามิดเพื่อลดความเสี่ยงในการถูกกัดหากต้องค้างคืนในป่าหรือสถานที่ที่มียุงชุกชุมก็ควรนอนในมุ้งหรือหามุ้งคลุมเป็นเพื่อป้องกันการถูกกัด หากมีอาการสงสัยว่าเป็นโรคไข้เลือดออกก็ควรไปพบแพทย์ทันทีอย่าเลือกยาลดไข้เองยาลดไข้ที่ปลอดภัยคือยาพาราเซตามอลตามขนาดยาที่กำหนดห้ามรับประทานยาลดไข้ในกลุ่ม NSAIDs เช่นไอบูโปรเฟนไดโคลฟีแนคแอสไพรินรวมถึงยาชุดซึ่งอาจมีผลให้เกิดภาวะแทรกซ้อนที่รุนแรงอาจเกิดเลือดออกในทางเดินอาหารและยากต่อการรักษา หากรับประทานยาลดไข้หรือเช็ดตัวแล้วไข้ไม่ลดภายใน 1-2 วันก็ควรรีบไปพบแพทย์ทันทีเพื่อรับการรักษาและตรวจสอบอาการอย่างเต็มที่ ตรวจจับเร็วตอบโต้ทันป้องกันได้ สำหรับข้อมูลเพิ่มเติมสามารถติดต่อสายด่วนกรมควบคุมโรคได้ที่ 1422